สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่โครงการ Chic District รามคำแหง ห้าสิบสาม จาก MJR Development ครับผม
คุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูของแปลก
อืม
หลังจากพาคุณผู้ชมดูคอนโดกับบ้านมาเยอะแล้ว
อ่า
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูพวกโฮมออฟฟิศหรือพวกอาคารพาณิชย์บ้าง
ครับผม
คือโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่มาก เขามีพวกตลาด
ครับ
มีพวกโฮมออฟฟิศ มี service apartment มีอะไรต่างๆอยู่ด้วยกัน
พื้นที่รวม สามสิบ กว่าไร่นะฮะ
ใช่ ซึ่งรูปแบบของโครงการเขาก็จัดมาแปลกด้วยเขาจัดมายังไง
ครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมโครงการที่ผมจะพาไปดูในวันนี้นะครับ เป็น Home Office ในย่านรามคำแหงครับ โครงการนี้มีชื่อว่า Chic District รามคำแหง ห้าสิบสาม จาก MJR Development ในเครือของ Major Development ครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม นะฮะ ปากซอยจะอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ซอย ห้าสิบสาม นี้จะเป็นซอยที่เชื่อมจากถนนรามคำแหงไปออกถนนลาดพร้าวได้นะครับ ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ สามารถเข้าออกได้จากถนนทั้งสองเส้นนะฮะ แต่ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ค่อนมาทางฝั่งรามคำแหงมากกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นที่ดินตรงนี้ที่ทาง MJR เขาพัฒนาอยู่เนี่ยจะเป็นที่ดินแปลงใหญ่ขนาดประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งการพัฒนาออกเป็น สอง ส่วนนะฮะ ที่ดินส่วนแรกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่จะเป็นของโครงการมาเช่นะครับผม ซึ่งจะมีทั้งตลาด community mall ร้านค้าต่างๆนะฮะ รวมถึง sport club ด้วยนะครับผม ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปล่อยเช่าทำการค้าขาย รวมอยู่ด้วยกันตรงนี้ประมาณ เก้า อาคารนะครับ ซึ่งทาง MJR เขาก็ตั้งใจจะพัฒนาโครงการมาเช่นี้ให้เป็นแหล่งค้าขายแห่งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในย่านรามคำแหงนี้นะครับ แบ่งเป็นโซนอาหาร แฟชั่นนะฮะ ร้านสะดวกซื้อธนาคารสถาบันสอนพิเศษ มีสปา มีคลินิกนะฮะ รวมถึงจะจัดให้มี co-working space ที่จะใช้เป็นพื้นที่ทำงานแบบแชร์ร่วมกันด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวคิดที่กำลังมาแรงในการพัฒนา Office Space สมัยใหม่ นอกจากนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับจัดงาน Exhibition จัดอีเวนต์ต่างๆด้วยนะครับ ส่วนที่ดินส่วนที่ สอง อีกประมาณ เก้า ไร่นะครับ จะเป็นของ Chic District นะฮะ ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักที่เราจะมาดูกันในวันนี้ Chic District จะประกอบด้วยอาคารพาณิชย์ทั้งหมด สิบสี่ อาคารนะครับ ซึ่งจาก สิบสี่ อาคารนี้ เขาจะแบ่งออกมาเป็น Shop House สิบ อาคาร มี แปดสิบ ยูนิตนะฮะ ซึ่งจะเป็นแบบขายขาดครับ ตัว Shop House นี้จะเป็นส่วนที่แยกออกมาจากส่วนอื่นๆที่เหลือนะครับ มีทางเข้าออกของตัวเอง อย่างที่บอกไปว่ามี สิบ อาคารนะฮะ แต่ละอาคารก็จะมีจำนวน แปด ยูนิต แต่ละยูนิตก็จะมีขนาดที่ดินประมาณ สิบเก้ ถึงสามสิบเอ็ด ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ภายในโครงการก็จะมีสวนสาธารณะ มีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับจอดรถได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คันนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นของตัวเอง ซึ่งรายละเอียดของตัว Shop House นี้จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าโครงการ
ครับ
โครงการมันจะมีอยู่หลายโซนนะคุณผู้ชม
อืม
โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เป็นแบบอาคารที่เหมือนกับเป็นอาคารพาณิชย์แหละ
อืม
ก็คือให้ทำค้าขายได้ หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้
ครับผม
รูปแบบของอาคารทำออกมาแนวฝรั่งเศสมากๆมากเลย
โพวองส์นะครับ ฟองเซส
พูดถึงโพวังนึกถึงน้ำแร่
โพวองมันน้ำแร่ยังไงวะพี่
ใช่ไหม คือคุณผู้ชมครับ เวลาเราจะใช้พื้นที่ด้านนี้
อืม
สาระสำคัญของมันเนี่ยคือเรื่องของการจอดรถ
อืม
คือจอดรถเนี่ยมันจะจอดรถได้สองอย่างอย่างแรกก็คือจอดรถทางด้านหน้าร้าน
ครับ
ก็คือจะจอดตรงแนวที่บูมยืนอยู่นี่แหละ
อ๋อ เรียงตามกันไปแบบนี้นะฮะ
ใช่เรียงไปเรื่อยๆหน้าร้านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วนรอบตึกได้
ครับ อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจอดที่หน้าถนนที่มันมีพื้นที่เว้าเข้ามา
อืม
ซึ่งส่วนมากก็จะมีชาวบ้านก็จอดค่อนข้างที่จะเต็มอยู่แล้ว
ด้วยความที่ว่าตัวตึกเนี่ย เอ่อ ที่ดินเขาไม่ได้มีส่วนของจอดรถมาให้ส่วนจอดรถก็จะเป็นส่วนกลางไป
อืม ใช่ ส่วนของโครงการเนี่ยคุณผู้ชมลองดูระดับของถนน ระดับของถนนเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะทำเป็น slope ยกระดับขึ้นมาประมาณครึ่งเมตรแบบนี้
พี่ให้ผมเดินขึ้นเดินลงทำไม
แล้วบูมเดินตามพี่มาทำไม
<laughs>
คือตรงนี้เวลาน้ำท่วมเวลาอะไรพวกนี้ก็คือพื้นที่ตรงนี้มันยกระดับขึ้นมา มันก็จะลดความเสี่ยงในการถูกน้ำท่วมตรงนี้ได้
ครับ อืม
ส่วน Security เนี่ยตรงนี้ก็จะมีป้อมรปภอยู่อันนึงสำหรับดูแลการเข้าออกนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกบ้านเข้าไปจอดรถอะไรยังไงก็ติดก็ต้องเข้าไปทางด้านนี้แหละ ก็ติดต่อมีรปภคอยคุม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนไปใช้บริการขับวนไปตรงนี้ก็วนเข้าไปได้เลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันบ้างว่าเขาจัดกันยังไงไป คุณผู้ชมครับ
ครับ
ตึกที่เราดูกันเนี่ยมันเป็นตึกที่ประกบหน้าหลัง
อืม
ตึกด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนที่อยู่ติดกับซอยรามคำแหงห้าสิบสาม
หรือลาดพร้าว ร้อยสิบสอง
อ่า
นั่นเอง
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นตึกที่อยู่ทางด้านใน
ครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาคนที่คิดว่าซื้อไปทำการค้าก็จะคิดว่าให้ซื้อด้านหน้าดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันติดถนนซอยอะไรซึ่งจริงๆมันก็ดีกว่าแหละแต่ด้านหลังก็ไม่บอดซะทีเดียวอันเนื่องมาจากว่าด้านหลังฝั่งทางเนี้ยเขาจะทำเป็นตลาด
ครับ ครับ อืม
เป็นพื้นที่ค้าขายขนาดใหญ่มหึมาเลยตั้งแต่
เรียกว่ามาเช่นะฮะ
ใช่ตั้งแต่ฝั่งนู้นยาวมาจนจรดฝั่งนี้เลยเกินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของโครงการอ่ะ
ครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนแบบตลาด outdoor
ใช่
semi outdoor
ใช่ก็จะมีหลังคา
อืม
มีอะไรพวกนี้แล้วก็แบ่งพื้นที่ให้คนมาค้าขายกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นเป็นโครงการที่อยู่ทางด้านด้านในเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถที่จะทำการค้าขายได้
อืม
หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศทำเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้
เพราะว่ามันมียัง ยังพอที่จะมีคนมองเข้ามาเห็นเหมือนกัน
มี traffic ใช่มันมี traffic หมุนเวียนอยู่ด้านในนี้
นะครับ อืม
ซึ่งข้อดีของส่วนที่มันอยู่ด้านในเมื่อแตกต่างจากส่วนข้างนอกก็คืออ่าส่วนที่มันส่วนด้านนี้มัน private กว่ามีพื้นที่จอดรถซึ่งมันสะดวกกว่า
อืม อืม
และ
มันอยู่ทิศตะวันออกด้วย
มันเป็น อ่ามันอยู่ที่ตะวันออกอ่า
อืมฝั่งนู้นจะเป็นทิศตะวันตก
ใช่และที่สำคัญคือราคามันถูกกว่าด้วยบูม
อ๋อ เออ ใช่
อ่านี่ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆของตัวโครงการเขาเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่างกันบ้างดีกว่า
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ซึ่งไอเนี่ยเขาจัดมาเป็นแบบเหมือนกับเป็นโฮมออฟฟิศอะนะคือข้างล่างทำการค้าแล้วก็ข้างบนพักอาศัยด้วย
อืม ใช้เป็นแบบ featuring กันได้นะฮะ
ใช่ รูปแบบของอาคารที่นี่นะคุณผู้ชมมันจะเริ่มประมาณสิบเก้าตารางวา
ครับ คือที่ดิน
ไปใช่ไปจนถึงประมาณสามสิบกว่าตารางวา
อืม ซึ่งอันที่เราจะมาดูนี้จะเป็นขนาด สามสิบเอ็ด ตารางวานะครับคุณผู้ชม
ใช่เป็นหลังมุมนะคุณผู้ชมก็คือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบตารางเมตร
อืม ครับ
เป็นเล่นระดับสี่ชั้นแล้วก็สำหรับหลังมุมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ด้านข้างว่างๆไว้อีกให้เราใช้ประโยชน์ได้
อืม แล้วเราจอดรถกันตรงไหนล่ะพี่
จอดรถข้างหน้านี่เลยบูมแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ที่ดินตรงนี้นะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนกลาง
อ๋อ
เราจะได้สติกเกอร์สองอ่าสิทธิ์ในการจอดแล้วก็มาจอดจอดจอดไม่ได้
สิทธิ์ในการจอดรถ
fix ว่าเออใครจะได้จอดตรงไหนอะไรยังไง
อืม ก็คือไปจอดที่อื่นก็ได้ หรือว่าจะมาจอดตรงนี้ก็ได้อืม
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขาจัดกันยังไงไป
ไป
คุณผู้ชมครับเราเข้ามาข้างในเนี่ยร้านนี้เขาตกแต่งออกมาเป็นอ่าเป็นร้านร้านเรียกว่าร้านเบเกอรี่ละกัน
ครับ อืม อ่ะ ขายขนมคาเฟ่
ใช่ในขณะที่ข้างบนเนี่ย
นะจ๊ะ
ก็ทำเป็นที่พักอาศัย
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะเราจะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราจริงๆที่จะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ยังทำได้
อืม อื
หรือจะทำเป็นออฟฟิศทั้งตึกเลยก็ยังทำได้แล้วแต่เรา
ม ครับ
คือที่เนี่ยเขาขายออกมาเนี่ยเขาขายมาเป็นสองแบบนะคุณผู้ชมคือแบบ standard แบบ standard ก็คือจะปูกระเบื้องให้เดินฝ้าเดินไฟอะไรพวกนี้ให้
อืม ทาสีผนังอะไรให้ อย่างนี้นะฮะ
ใช่กับอีกแบบคือแบบ bare shell แบบ bare shell คือไม่มีอะไรเลยคือไม่มีฝ้าไม่มีพื้นเป็นปูนปูนเพราะว่าเวลาปกติเราซื้อพวกอาคารลักษณะแบบนี้มาเราต้องมาตกแต่งภายในเองอยู่แล้ว
อืม ยังเป็นปูนเปลือย อืม อืม
จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารื้อ
แล้วก็ไม่ต้องเสียค่ารื้อด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่คุณผู้ชมเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปแบบที่เขาจัดเนี่ยมันจะแตกต่างจากบ้านหรือทาวน์โฮมหรืออะไรทั่วๆไป
อืม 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 ครับ
ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตู
เป็นประตูแบบบานสวิงกระจกอย่างนี้นะฮะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นช่องแสงช่องหน้าต่าง
คือถ้ามันก็จะเหมาะกับอะไรที่สำหรับทำเป็นหน้าร้านไงอืม
ใช่แต่คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเป็นแบบตึกแถวก็จะเป็นประตูเปิดโล่งเลยใช่ไหมเป็นประตูสไลด์หรือประตูเลื่อน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเป็นบ้านมันก็จะไม่ใช่ประตูแบบนี้
อาจจะเป็นบานทึบหรืออะไรอย่างนี้
ใช่อันนี้มันจะก้ำกึ่งกันนิดนึง
อืม
พอเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเขาจัดแต่งร้านเป็นร้านตัดผม
ไม่ใช่ร้านตัดผมเมื่อกี้ยังพูดว่าเบเกอรี่อยู่เลย
<laughs> ร้านเบเกอรี่เป็นร้านเบเกอรี่ซึ่งก็ขายกาแฟกาแฟเบเกอรี่มีเคาน์เตอร์อะไรแบบนี้ด้วย
นะ อืม ใช่ เขาก็วางขนมขนมอะไรไว้ให้นะ คุณผู้ชมเราก็ไปแอบกินของเขาซะหน่อยดีกว่า
ขนมมันกินได้เหรอบูม
กินได้พี่
กินได้จริงเหรออืมอืมจริงว่า
<laughs>
คือคุณผู้ชมครับอันเนี้ยมันแล้วแต่เราเลยเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์
อืม
reception ก็ได้หรือเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ก็ได้
เราเคี้ยวให้หมดก่อนใช่ปะต่อได้
อืมจริงเหรอ
เรากินน้ำก่อนคุณผู้ชม พี่กินต่ออีกอันนึงด้วยเหรอ
อร่อย
คือ ตรงนี้นะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าเขาทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับคุณก็ คืออันนี้มันเป็นร้านขนมเขาก็ใส่ตู้เย็นทำตู้โชว์อะไรไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมมุติว่าเป็นพวกโฮมออฟฟิศทั่วไปเราก็อาจจะทำตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์
อืม อืม
reception สำหรับแผนกต้อนรับหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม กินอีกได้ไหมอ่ะ
พอแล้ว <laughs> กินนะถ่ายต่อได้ไหมเออแล้วพอเข้ามาถึงข้างในตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งอันนะซึ่งก็สำหรับแขกเวลามาเข้าห้องน้ำมาร้านเบเกอรี่ก็ต้องมีที่ให้เขาเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็เข้าตรงนี้
เข้าไปสิเข้าไปเลย
อ่า
เข้าไปเลยห้องน้ำ
ฟังก์ชันก็ปกติมาตรฐาน
ห้องน้ำมันไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นห้องน้ำที่อยู่ใต้บันได
อืมมี
แค่พอแบบใช้งานเท่านั้นเอง
โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าจบละ
อืม
นะฮะ
ส่วนพื้นที่เล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของนิดๆหน่อยๆสำหรับใช้โอเปเรตข้างล่างตรงนี้อาจจะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
เดินเข้ามาอีกนิดนึงเราจะเห็นว่าเขามีการเล่นระดับ
อืม มีบันได
มีบันไดเล่นระดับแต่บันไดมันจะใหญ่หน่อยนะ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นชั้นหนึ่งอยู่นะอืม
อืมบันไดใหญ่หน่อยก็ยกพื้นเล่นระดับขึ้นมาเดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะจัดเป็นส่วนพื้นที่นั่งเล่นแบบชิลๆด้านหลังเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารรับประทานขนมกาแฟกาแฟอะไรพวกนี้ได้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ด้านนี้จะมีพื้นที่เปิดออกไปส่วนด้านหลังบ้านอีกเปิดประตูมาปุ๊บคุณผู้ชมตามมาดูนะ
อืม
ด้านหลังเนี่ย มันยังมีพื้นที่ outdoor อีกนิดหน่อยเราจะจัดทำเป็นส่วนของการเตรียมอาหารนู่นนี่นั่นก็ได้หรือจะทำเป็นส่วนของพื้นที่นั่งด้านหลังเพิ่มก็ได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบ้างครับ คุณผู้ชมครับ หลังนี้เนี่ยเขาดีไซน์บันไดออกมาเป็นส่วนที่เป็น
อืม
คอของบ้านเลยนะ
ครับ
ก็คือโถงของบันไดเนี่ยมีสาระสำคัญมากคือเขาให้ความสำคัญของพื้นที่โถงบันไดค่อนข้างมาก
อืม คือเพราะว่าปกติในบ้านทาวน์โฮมทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามักจะใช้พื้นที่
อืม แอบ ใช้บันไดให้น้อยที่สุดแอบแต่เนี้ยไม่ประหยัดพื้นที่บันไดเลยให้มันเดินสะดวกเพราะว่าตัวบันไดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งโถงคอริดอร์ของบ้าน
ใช่ อืม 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 แล้วก็มีคนเดินขึ้นเดินลงตลอด
ใช่แล้วมันจะเชื่อมเป็นตัวพื้นที่ที่เป็นแบบหมุนอยู่ตรงแกนกลางของบ้านแล้วก็เชื่อมห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเข้ากับบันไดเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวบันไดมันจึงมีสาระสำคัญที่เขาให้ความสำคัญ
อืม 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 ครับ
เราจะเห็นเราจับบันไดเขาก็ทำมาโปร่งๆโล่งๆแต่มีความแบบให้มันดูแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแล้วก็โถงของบันไดตรงกลางตรงนี้จะมีวอนขึ้นไปถึงด้านบนสุดซึ่งด้านบนสุดเนี่ยจะเปิดเป็นช่องแสง
อืม อืม ครับ อื
ให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องฝั่งส่องจากหลังคาลงมาถึงข้างล่างเลย
ม ครับ
มันจะทำให้บ้านหลังนี้มันดูโปร่งโล่งนะครับเพราะว่าโถงบันไดได้แสงสว่างจากด้านบนลงมาถึงด้านล่างนะครับ
แล้วจะลักษณะคล้ายๆสกายไลท์หรือเปล่าพี่
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวขึ้นมาดูนะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอ step ที่เขาเล่น step ให้ดูแบบนี้ก็คือ step ของชั้นสองเนี่ยมันจะมี step ด้านหน้าจะเตี้ยกว่าด้านบนนะครับก็จะเป็นลูกเล่นทำให้เดินขึ้นมาแล้วมันไม่มันไม่ขึ้นบันไดมาจนเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็มาแยกเป็นแฟลตเท่ากัน
อืม ครับ
ก็จะมีลูกเล่นโดยที่จะมีพื้นที่ที่แยกออกมาเป็นห้องด้านหน้าห้องด้านหลังแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเรามาดูห้องทางด้านนี้เขาจัดกันอะไรมาห้องนี้พอขึ้นมาเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นมีประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้กั้นไว้
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เข้ามาเนี่ยเราจะได้
อัน อันนี้จะเริ่มเป็นโซนของที่อยู่อาศัยแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ เราจะได้ห้องนั่งเล่นแบบใหญ่ๆนั่งได้ทั้งสมาชิกในครอบครัว
อืม อืม
แต่ในความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะคือตั้งแต่ชั้นสองขึ้นมาทำเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ซึ่งหลังนี้เขาจัดออกมาตามใจเจ้าของบ้านคือเน้นที่อยู่อาศัยเป็นหลักส่วนที่เป็นร้านค้าเนี่ยอยู่แค่ข้างล่าง
อืม ชั้นเดียว
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะจัดเป็นร้านค้าลามขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
นะฮะ หรือจะขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วอยู่อาศัยชั้นเดียวแบบอยู่ไม่กี่คนอะไรเงี้ย
ก็ยังได้ใช่ก็แล้วแต่เราว่าเราจะจัดยังไง
อืม
ส่วนตรงนี้เนี่ยที่เขาจัดมาเนี่ยมันจะเป็นห้องที่แบบได้ได้แบบห้องเกือบจะเรียกว่าจัตุรัสเต็มๆเลย
เพราะว่าลักษณะเนี่ยคือเขาแบ่งให้ชั้นชั้นหนึ่งข้างด้านหน้าเนี่ยเป็นห้องห้องหนึ่งไปเลย
อืม
แล้วด้านหลังก็เป็นอีกห้องหนึ่งไปเลย เลยได้พื้นที่เต็มๆเลย
ใช่ ใช่พื้นที่ตรงนี้รับคนได้แบบนั่งรวมกันสมาชิกในครอบครัวได้เกือบสิบคนนะ
นะฮะ ครับผม
พื้นที่นั่งนี่จัดได้เต็มๆสบายๆอยู่แล้ว
อืมระยะดูทีวีนี่เหลือเฟือ
ใช่เหลือเฟือเลยจะทำเป็นห้องนอนก็ได้เพราะมันมีห้องน้ำซึ่งห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
นะฮะ อ่ะ ไปดูห้องน้ำกันซะหน่อย
ตัวห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านนี้ซึ่งตัวห้องน้ำของเขาเนี่ยก็จะเปิดประตูเข้ามาตรงกลางตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่ามีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ส่วนอาบน้ำซึ่งพื้นที่ห้องน้ำมันใหญ่พอที่เราจะใช้เป็นพื้นที่อาบน้ำได้จริงจังอยู่แล้วส่วนห้องอีกห้องนึงที่อยู่ที่ชั้นสองเหมือนกันแต่ยก step ขึ้นมานะมาอยู่ทางด้านหลังเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นไอเดียที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ครับ อืม อืม
ห้องนี้ทำเป็นห้องครัวและห้องรับประทานอาหาร
คือรวมฟังก์ชันการรับประทานอาหารกับการทำครัวเข้าไปด้วยกันเลยนะฮะ
ใช่เมื่อกี้เรานั่งรวมกลุ่มกันดูทีวีตรงนู้นใช่ไหม
อืม
พออาหารเสร็จก็มากินข้าวตรงนี้ตรงนี้สามารถใส่โต๊ะใหญ่รับครอบครัวใหญ่แบบสิบที่นั่งได้สบายๆ
อื ม เออ
แล้วพื้นที่ด้านนี้ก็จะเป็นแพนทรีใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะฮะ
นั่ง
คือห้องห้องนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมันไม่มีประตูไปเชื่อมกับส่วนอื่นอยู่แล้ว
อืม อืม
เราสามารถทำแผนที่เนี่ยรอบห้องนี้ได้เลยนะครับ
อืม
เออ แต่พี่โอ บ้านหลังนี้ครัวอยู่ชั้นสองแฮะ
อืมซึ่งมันก็แปลกจากบ้านทั่วไปเพราะว่าอ่านี่มันเป็นครัวส่วนตัวครัวของคนในบ้านมันไม่ใช่ครัวสำหรับร้านค้าที่อยู่ข้างล่าง
อืม อืม ครับ อืม
จริงๆยกครัวมาไว้ชั้นสองก็เพราะว่าชีวิตของเราเวลาเราใช้ชีวิตส่วนตัวเราไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะ
อืม เราไม่ได้ใช้ครัวข้างล่างนี่อืม
ใช่ครัวข้างล่างนี่คือพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยมันมันสำคัญเพราะมันเป็นพื้นที่ค้าขายบูม
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้จำเป็นเนี่ยก็ให้มันจบ operation ทั้งหมดทั้งครัวทั้งการจัดการอะไรต่างๆอยู่ข้างล่างให้เสร็จสรรพไปเลย
อืม อืม
นี่ก็คือไอเดียของการแยกการใช้ชีวิตของการจัดบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันต่อครับ
ครับผม อืม อืม
เราเดินขึ้นมาที่ชั้นสามนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวบันไดเนี่ยมันก็เป็นโครงหลักของมัน
ครับ อืม
แล้วก็ step ของบันไดอ่ะน่าสนใจตรงที่ว่าตรงชานพักแต่ละอันเนี่ยคือมันมีพื้นที่สำหรับ access เข้าห้องต่างๆแล้วก็ไม่มีพื้นที่ตัดยกระดับอะไรที่มันต้องหมุนตัวตรงชานพักเลย
อืม ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมบันไดอ่ะมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเพราะเขาออกแบบบันไดให้เป็นคอของบ้านนี้
อืม
พอเดินขึ้นมาปุ๊บชั้นสามเริ่มเป็นที่นอนแล้วบูม
อ่าเตียงเขาให้มาเล็กนิดเดียวเองนะ
อ่ะนอนให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิเตียงเล็ก
ไม่ใช่พี่เตียงอยู่ตรงนี้ต่างหาก
ไม่ใช่แล้วเตียงอยู่นี่ <laughs> อันนี้คือเตียงที่เขาวางไว้ให้คุณผู้ชมดูนะครับเตียงนี้ก็เป็นเตียงขนาดหกฟุตนอนแบบเต็มๆเลยนะครับหัวเตียงพื้นที่เหลือเฟือพื้นที่วางตู้เสื้อผ้าก็เหลือเฟือ
ครับ อืม ครับ
ปลายเตียงก็ค่อนข้างที่จะมีระยะดูทีวีค่อนข้างมากเขาก็เลยวางโซฟาไว้ให้ดูแบบนี้
อืม แต่ว่าอันนี้ทีวีมันอยู่เฉียงไปหน่อยนะพี่โอนะนี่ผมนั่ง
ใช่
นั่งอยู่ตรงนี้ทีวีอยู่โน่น
ทีวีมันเฉียงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหน้าต่าง
อ่า อ๋อ
เพราะว่าหน้าต่างมันมาอยู่ตรงนี้มันทำให้ไม่สามารถมาวางทีวีตรงนี้ได้
มันก็จะบังหน้าต่างไป
ใช่ง่ายมากเลยนะวิธีการแก้ปัญหาก็ขยับเตียงไปทางนู้นเอาตู้เสื้อผ้าไว้ตรงนี้
นะฮะ
<laughs> แค่นี้เองคุณผู้ชมครับห้องนี้มันจะมี
ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวคือ access เข้าห้องน้ำทางด้านนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำจากทางด้านนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือมีประตูเปิดเข้าห้องน้ำสองด้าน
อืม อืม
ตัวห้องน้ำก็เหมือนกับเมื่อกี้อ่ะคุณผู้ชมก็จะมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์สวนอาบน้ำพื้นที่ห้องน้ำค่อนข้างที่ใหญ่พอสมควร
ครับ อืม ส่วนทางฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีห้องนอนอยู่อีกห้องหนึ่งนะฮะซึ่งห้องนอนห้องนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวก็ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งมันจะมีประตูเปิดสองด้านแบบเมื่อกี้นะฮะ
อืม
ส่วนพื้นที่ของห้องนอนในห้องนี้ก็ใกล้เคียงกับห้องที่แล้วแหละมีขนาดวางเตียง วางเตียงขนาดหกฟุตได้เหมือนกันจัดโซฟาปลายเตียงได้เหมือนกันนะครับส่วนพื้นที่หัวเตียงด้านข้างเตียงเนี่ยก็เหลือเฟือเลยเอาโต๊ะเอาโต๊ะหัวเตียงเอาตู้เสื้อผ้าอะไรมาใส่ได้นะครับแล้วปลายเตียงเนี่ยอย่างห้องเมื่อกี้เขาทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปแล้วอันนี้เขาก็ทำให้ดูว่ามันสามารถทำเป็นโต๊ะทำงานได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีช่องหน้าต่างอยู่นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะวางตู้เสื้อผ้าซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าห้องนี้มันยังดูโล่งๆยังดูใส่เฟอร์นิเจอร์ไม่เต็มเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ทำเผื่อมาว่า เราอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทำเป็นโฮมออฟฟิศหรืออะไรอย่างอื่นหรือเป็นห้องอย่างอื่นก็ได้ดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเรามาอยู่เองจริงๆเราก็ซื้ออะไรมาใส่เดี๋ยวมันจะเต็มเองคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ
คุณผู้ชมครับเราจะขึ้นชั้นสี่แล้วแต่ต้องระวังศีรษะหน่อยเพราะว่าอันนี้มุมกดมันจะเยอะหน่อย
ครับ อืม
ข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีช่องแสงเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างบน
เป็นสกายไลท์นะฮะ
ใช่ซึ่งจะตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการเปิดเอาแสงธรรมชาติจากข้างบนส่องไปข้างล่าง
อืม
แต่ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับหลังจากซื้อบ้านลักษณะแบบนี้ไปแล้วเนี่ยให้ติดฟิล์มกันความร้อนเอาแต่แสงก็พอไม่ต้องเอาความร้อนกับ
อืม
ยู วี ลงมา
เดี๋ยวนี้มันมีฟิล์มที่มันใสๆแต่
อืม
มัน
กันความร้อนดีกัน ยูวี
อ่าแต่ยังใสอยู่
ดีนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์จะได้สีไม่ซีดแล้วก็
ครับ
มันจะได้ไม่ร้อนมากเพราะว่านี่คือก็คือถ้ากลางวันแดดร้อนเต็มๆเนี่ยจะร้อนพอสมควร
ครับ
พอเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ไฮบริด
ครับ
พื้นที่ไฮบริดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันคือดาดฟ้ากึ่งๆดาดฟ้านั่นแหละ
ครับ อื
ก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนของโถงสำหรับทำงานอเนกประสงค์อยู่ตรงนี้จริงๆไอ้ส่วนโถงตรงนี้จะใช้เป็นพื้นที่รีดผ้าซักผ้าทำนู่นทำนี่ก็ได้นะ
ม อืม
จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้ก็ได้แต่มันจะร้อนบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันหลังคาด้านบนแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านนอกนะครับ
อืม
ด้านนอกระเบียงเนี่ย เขาก็จะทำเป็นส่วนของลานปาร์ตี้บาร์บีคิวแบบนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่แบบเราใช้งานพื้นที่ outdoor ได้จะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากนู่นตากนี่ก็ได้ก็มาใช้ด้านบนถ้าเกิดเราใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างตากนะก็อย่างที่ผมบอกพื้นที่ตรงนู้นเหมาะกับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับการรีดผ้าเอามากๆเลยนะครับด้านบนเนี่ยมันยังมีห้องที่ทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะเขาทำเป็นห้องนอนสำหรับเด็กวัยรุ่นเข้าไปดูได้เลยครับ
อืม ครับ เราเข้าไปดูกันฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ห้องนอนห้องนี้ เป็นห้องฝั่งที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับผม ซึ่งขนาดก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเหมือนห้องข้างห้องข้างล่างแหละ ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้เขาจะจัดมาเป็นเหมือนกับห้องนอนวัยรุ่นหน่อยนึงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม ทำไมพี่
เพราะมันเดินขึ้นมาทั้งสี่ชั้น
อ๋อ กว่ามันจะลากตัวเองขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่เนี่ยคงต้องให้เด็กที่กำลังดีๆหน่อยกำลังขาดีๆหน่อยจะได้อยู่ข้างบน
อืม ใช่ใช่ นะฮะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างแบบที่เขาตกแต่งให้ดูเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูของที่มันเป็นของที่เป็นแบบของโล่งๆแบบยังไม่ตกแต่งกันบ้างครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนานๆทีเราจะพามีโอกาสพาคุณผู้ชมมาดู
อืม
บ้านหรือโครงการที่เขาขายแบบ bare shell นะ
bare shell คืออะไรเนี่ย พามาดูเลยนะฮะ
bare shell ก็คือแบบดิบๆเลยเพราะว่าบ้านลักษณะแบบนี้คือเวลาเราซื้อไปเนี่ย
อืม ฝุ่นยัง
เฮ้ยเช็ดเสื้อตัวเองดิคือเวลาเราซื้อไปเนี่ยเราต้องไปตกแต่งออกแบบตกแต่งกันเองอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
จะทำเป็นออฟฟิศจะทำเป็นที่พักจะทำเป็นร้านค้าก็ต้องตกแต่งกัน่เองดังนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะปูกระเบื้องมาให้แล้วเราไม่ชอบเราต้องรื้อ
ใช อืม
เขาจะทำฝ้ามาให้แล้วเราไม่ชอบเราต้องรื้อเนี่ยเขาก็ขายแบบเปล่าๆแบบนี้แหละ
อืม ครับ
ให้เราเอาไปตกแต่งเอง
อืม
ซึ่งเวลาเขาขายมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นเนี่ยก็ยังเป็นพื้นดิบๆแบบนี้
อืม
ผนังเนี่ยผนังอะไรต่างๆก็แค่ทาสีหยาบๆไว้เท่านั้นเอง
ฝ้า
ส่วนฝ้าก็ไม่มีนะครับเราจะเห็นงานระบบทั้งหมด
คือ ทำท่อเปลือยๆไว้เลยนะฮะ
สำคัญเพราะว่าถ้าทำฝ้ามาเราจะไม่เห็นงานระบบเราต้องรื้อฝ้าออกมาก่อน
อืม
เวลาเราออกแบบทำอะไรพวกนี้ให้เห็นโครงสร้างให้เห็นเห็นงานระบบเนี่ยก็คือดีสำหรับการออกแบบก็คือเขาจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วจะทำอะไร
อืม อืมต่อท่อไปตรงไหนอะไรนะฮะ
นะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องน้ำจะเป็นอันที่เขาทำมาให้สำเร็จแล้วนะคือมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นู่นนี่นั่นสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ไม่ต้องมานั่งทำใหม่หรือใหม่เพราะว่าคิดว่ามันไม่ได้เป็นสาระสำคัญมาก
อืม อืม
ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าบันไดเขาก็ไม่ได้ปูอะไรมาให้
ทำไมเขาต้องมีการสลักอักขระอยู่บนบันไดด้วยพี่
เวลาปูกระเบื้องหรือเวลาทำพื้นอะไรพวกนี้มันจะได้ทำง่ายๆปกติเนี่ยก็คือเขาไปทำเป็นพื้นผิวหยาบๆแบบนี้ละบูม
อ๋อครับผม
ตรงนี้ไม่มีกันตกไม่มีอะไรเลยนะก็ทำให้เป็นแบบนี้เราต้องมาทำกันตกเองเพราะบางคนชอบลวดลายของกันตกไม่เหมือนกัน
อืม บางคนชอบก่อให้มาเป็นเป็นปูนขึ้นมาหรือบางคนเอาเป็นแบบกระจกบางคนเป็นเหล็กดัด
อืม ใช่เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปเปลือยแบบนี้นะคุณผู้ชมส่วนทางด้านหลังเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นส่วนที่เขาเปิดออกมาให้ดูนะก็จะเป็นส่วนด้านนอก
อืม
ซึ่งก็จะไม่มีอะไรเหมือนกันก็จะเป็นพื้นลดระดับลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นส่วนของงานระบบพวก ท่อน้ำทิ้งอุปกรณ์แบบพวกถังแฟบถังบำบัดน้ำอะไรพวกนี้ก็อยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับก็จะมีรั้วเตี้ยๆกั้นระหว่างบ้านไว้แค่นี้เองครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของบ้านที่เขาขายแบบ
อืม
bare shell เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกกันบ้าง
ครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากลับมาที่บ้านตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่โอครับโครงการ Chic District นี่เหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องเหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านพักอาศัยที่ทำการค้าขายได้
อืม
หรือมองหาทำเลสำหรับการค้าขายหรือทำการค้าหรือทำออฟฟิศไปเลยนะบูม
ในย่านลาดพร้าวรามคำแหงบางกะปิแถวนี้นะฮะ
ใช่ใช่แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคือทำเลแถวนี้ถ้าเราไปซื้อตึกแถวธรรมดาอะไรต่างๆมันถูกกว่าการซื้อทำเลลักษณะแบบนี้อยู่แล้วซื้อโครงการลักษณะแบบนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคนที่ซื้อโครงการลักษณะแบบนี้จะต้องมองแตกต่างจากคนที่ไปซื้อตึกแถวมารีโนเวททำทั่วไป
ครับ อืม
ก็คือต้องคิดว่าโครงการลักษณะแบบนี้มันจะเพิ่ม มูลค่าเพิ่มหรือเพิ่ม value ให้กับ
โดยรวม
ให้กับธุรกิจที่เราทำให้มันดูดีขึ้นกว่าปกติได้
อืม ครับ
หรือสามารถดึง traffic ของคนที่อยู่ในย่านนี้มาที่นี่ได้
อืม
ซึ่งก็ต้องคาดหวังว่าตลาดที่อยู่ทางด้านหลังที่เขาทำเนี่ยมันจะ work ด้วย
อืม รวมถึงร้านค้าอื่นๆ
ใช่
ที่มาเป็นผู้เช่าร่วมกับเราด้วย
ใช่ก็จะกลายเป็นพื้นที่ค้าขายหรือพื้นที่ออฟฟิศเนี่ยซึ่งมีระดับเหนือกว่าการทำตึกแถวทั่วๆไปที่อยู่ในซอยในย่านนี้บูม
นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Chic District รามคำแหง ห้าสิบสาม จาก MJR Development นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ติ๊งอฟลิฟวิ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ครับ เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บูมทำสมูทตี้กินกันเถอะ
ผมกินคัพเค้กดีกว่าครับพี่
ครัวซองอีกสักก้อนไหม
อืม